สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาแจกโปรล็อกหัวของพี่นะครับ นี่นี่นี่เปิดให้หมดเลยนะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะ ห้ามเปิดลบโปรออกนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าโคตรโกง โกงจริง เฮ้ย เครื่องค้าง เครื่องค้าง เออ หายค้างละ โคตรโกงอะ โปรเนี้ย คือ เดี๋ยวผมปิดโปรให้หมดก่อน อ่ะ พี่ปิดโปรหมดแล้วนะ พี่ปิดโปรนะ ที่สุดนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ อันนี้ขนาดปิดโปรนี่แหละ โปรอยู่ในจอคือเท่ากับ คือคุณยิงโดนหัวแน่นอนครับ แล้วพอเปิดโปร ผมแนะนำครับ ปืนที่ลากง่ายๆ คมๆ SVD ครับ กับไอสัตว์เลย เนี่ยครับ ดูนะ อย่างเงี้ย เนี่ยไม่ค่อยลากง่ายเท่าไหร่ เนี่ยยิงตรงเป้านะ เนี่ย ต่อยตรงเป้าดิ เนี่ยครับ โปรล็อกหำนั่นแหละ มันเป็นสคริปต์นะ แบนพี่นะจีม เข้าแดงครับ อันนี้ดาเมจบั๊กนะ เฉยๆ ใครยิงกูวะ เนี่ยครับ หัวแตกอะนะ มึงจะฟันกูเหรอไอ้เหี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยว ตัวนี้ไม่ต้องลากก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลากเลย พี่แนะนำนะครับ อย่าลากเยอะ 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 แนะนำนะครับ อย่าลากเยอะ ถ้ายิงแบบเนี้ย เนี่ย แดนไปละสอง เนี่ย หัวโยกไปสองตัว เจอละ แดงครับ สมครับ เนี่ยแป๊บเดียวได้7คิวแล้ว โปรล็อกหำครับไม่ ถ้าหันหลัง ถ้ามันหันหลังให้เราก็ตายนะบางทีนะ คือหันหลังให้บางทีมันก็ยิงโดนตูดนะมันก็นั่นแหละ เท่ากับแดงเหมือนกัน ตะเกียบครับเห็นไหมแดงครับ ปืนที่พี่แนะนำก็ปืนพวกนี้แหละ เนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมมันกดผิดอยู่ได้วะ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย พัง พอง พอง พองเหรอ พ่อมึงเหรอ พ่อมึงเหรอเออ เออ ชัดเออชัดเออ คือเน็ตเป็นเหี้ยอะไร เออ ถามจริงเน็ตเป็น อะไร โอ้ดูดิ ทั้งหลังแม่งทั้งหลังหนึ่งหน้านะครับ โปรนี้ครับต้องใช้ฝีมือด้วยนะ ฝึกโปรในโซนก่อนก็ได้ครับให้โปรมันยิงแม่นๆก่อนนะให้เราหัดเล่นโปรแม่นๆก่อนนะคือแบบ โดนหัวบางทีก็โดนตัวครับให้มันเนียนๆนะครับ ตะกี้ยิงเข้า300กว่านะ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรนะ คืน เนี่ย หัว นึกว่าไผวะ ยืนอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง ก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าโปรพี่นะใช้การได้ดีมาก อันนี้พี่พยายามเล่นเนียนๆ แบบ Are you okay เพราะมันล็อกหัว 98 ไง คือที่พี่พยายามเล่นเนียนๆ เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวอันนั้นไง เดี๋ยวมันหาว่าพี่โปรอีกแล้วพี่ก็จะโดนแบนนะ แต่แค่คลิปนี้เผยไปว่าโดนแบนละมั้ง รหัส อันนี้รหัสหลักผมด้วย อย่าแบนเลย GM สัตว์ ดึงหัวแบบคมๆ เอี้ยง เน็ตกูปิง ไม่ใช่ปิง น่ะ ดูดิ GM โอ้ แก้บั๊กหน่อย แก้บั๊กปัญญาอ่อน GM หน่อย ด่าแบบนี้กูว่ากูโดนแบนแน่นอน ไม่ต้องสืบก็รู้ ดูดิ เอ้ย ยิงไม่เข้าเลย คือแบบสองหัวติดอะตะกี้ คือแค่เห็นก็รู้แล้วว่าพี่โปรอะ เออ แค่ แดงครับ อะไรอะจี กูถามจริง เน็ตกูไม่ได้ปิง โลกภายนอก มันหายไปเพราะเน็ตกู เนี่ย เดี๋ยวเปิดเน็ตให้ดูเลย เออ เดี๋ยว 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 ดูเน็ตผมนะ ดูนะ เนี่ย 5G อะไรเนี่ย GM โอ้ มันก็เกินไป เน็ตก็เน็ต 5G อ่ะ เออ แถมยังเล่นในห้องนอนด้วย เราเตอร์ก็อยู่ตรงห้องนอนนี่แหละ โอ้ เน็ตยังแรงไม่พอเหรอฮะ ช่าง ดูดิ ดูดิ อะไรเนี่ย แล้วช่วยแบนหงอคงด้วยนะครับ ช่วยเอาตัวละครหงอคงออก คือผมจะเลือกหงอคง แต่ผมกดเลือกผิดเป็นฮายาโตะไง แต่มันก็เท่เหมือนกันแหละ บักหงอ บักหงอ ปราบ บักปราบนี่เนาะ จะเล่นจริงจังไปทำไม และนี่คือ RU OK ปัจจุบัน เรียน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 บ้า เล่นจริงจัง แต่ดันเป็นจิงโจ้ ไปแล้ว และนี่คือ RU สมัยก่อน โอ้ กูคือ RU OK ไม่กลัวใครหรอก ยันยันโน เรียนเรียนบ้า เอ้า และนี่คือ RU OK ตัวตึงสมัยนี้ เอ้า แตกแล้วเหรอ ไม่เดินนะ หงอคงอีกแล้วเหรอ โคตรโกง คนเข้าไปอยู่ในนั้นได้อะ เออ โคตรโกงอะ ดูดิ จีอิม มันไม่ได้เอาซอมบี้ตบไก่อะ เออ ดูดิ อะไรเนี่ย หมวกเกราะกูไม่ปลิวเลยตะกี้ ดูดิ กดปืนไม่ออกเนี่ย เนี่ย หัวสองตัวเลย เป็นไง ดูดิ เออ สมมัน เออ ซ้ำศพมันด้วย เออ สม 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 สมไหม สมน้ำหน้าไอ้พวกที่ชอบทำแบบเนี้ย น่าไปอีกละ แก้เผ็ดครับ แก้เผ็ด เฮ้ย ดูดิ อีไอ้พวกนี้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มา มา ขังตัวเองบ้าง ดูดิ สมไอ้สัตว์ สม เหี้ย ยาฮู เดจาบู เอ้า ราชาโป ลามันก็จะเกิดแล้ว ขออีกหัว ขออีกคิวเดียว ผมจะบอกรหัสแตกไฟล์ โอเค ครบแล้ว รหัสแตกไฟล์คือ 02566665